เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ 26 พฤษภาคม วันนี้รอบค่ำครับเรามาต่อกันที่ข่าวใหญ่ที่อาจจะใหญ่กว่าข่าวประกาศ Here We Go ของฟลาบิซโอโรมาโนกับดีลของมาเตอุส คุนญ่าที่กำลังจะกลายเป็นแข้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคนแรกในช่วงซัมเมอร์นี้หลังตกลงกันได้เป็นที่เรียบร้อย ซึ่งข่าวนั้นครับก็คือข่าวคราวการเตรียมแยกทางระหว่างอังเดรโอนาน่ากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่กลิ่นมันเริ่มแรงออกมาตั้งแต่ก่อนเกมลีกกับแอสตันวิลล่าเมื่อคืนที่ผ่านมาแล้ว เมื่อก่อนเกมครับมีรายงานว่าอังเดรโอนาน่าไม่พอใจที่ทีมเนี่ยพลาดตั๋วแชมเปี้ยนส์ลีกในซีซั่นหน้ารวมถึงต้องถูกลดเงินค่าเหนื่อยลง 25% นั่นจึงเป็นเหตุผลที่เขานะกำลังมองถึงการย้ายออกจากสโมสร และในเวลาเดียวกันแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะก็กำลังตามหาผู้รักษาประตูมือหนึ่งคนใหม่เข้ามาเบียดแย่งตำแหน่งกับเขาด้วย ซึ่งให้หลังจากนั้นไม่นานครับเมื่อมีการประกาศรายชื่ออังเดรโอนาน่าก็หลุดโผทั้งตัวจริงและก็สำรองไปหน้าตาเฉย ซึ่งมันก็ยิ่งโหมข่าวหนักแรงเข้าไปอีกนะครับเรื่องการย้ายออกจากทีมของเจ้าตัว ถึงแม้ว่าหลังจบเกมรูเบนอาโมริมจะได้ออกมาตอบข้อสงสัยนี้กับนักข่าวว่าเขาแค่ต้องการอยากจะพักนายทวารทีมชาติหมอผีเท่านั้น แต่ถึงอย่างไรก็ตามครับในช่วงเช้าตามเวลาบ้านเราทางฟลาบิซโอโรมาโนได้ออกมาระบุจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือของเขาเองโดยยืนยันว่าอังเดรโอนาน่ามีโอกาสที่จะอำลาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเนี่ยสูงมากๆครับตามข่าวลือที่ออกมา และตอนนี้ก็ชัดเจนว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยกำลังมองหาประตูคนใหม่เข้าสู่ทีม และชื่อของวานยามิลินโควิชซาวิชจากโตริโนก็เป็นตัวเลือกอันดับต้นๆของทีมในเวลานี้ด้วย ดังนั้นกับกระแสข่าวเตรียมอำลาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของอังเดรโอนาน่าช่วงเวลานี้ครับก็น่าจะเป็นข่าวที่ทำให้แฟนผีจับตายิ่งกว่าข่าวการเสริมทัพนักเตะใหม่เข้ามาเป็นแน่ๆ เรามาอัปเดตกับเรื่องราวของอเลฮันโดร กานาโชบ้างนะครับที่ก็เป็นนักเตะอีกคนที่ไม่มีชื่อในเกมนัดสุดท้ายทั้งตัวจริงและก็ตัวสำรองโดยที่เจ้าตัวครับก็มีกระแสข่าวว่าได้รับแจ้งจากรูเบน อโมริมว่าให้หาทีมใหม่รอได้เลย ทั้งนี้ครับกับอัปเดตล่าสุดจากทางปีเตอร์ฮอลล์นักข่าวอิสระที่ทำงานกับทั้งรอยเตอร์และก็สกายสปอร์ตได้ออกมาระบุว่านาโปลีกำลังให้ความสนใจนักเตะวัย 20 ปีรายนี้เป็นอย่างมาก และก็เตรียมจะเดินหน้าเจรจาครั้งสำคัญกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดช่วงสัปดาห์หน้าเป็นต้นไปด้วยครับโดยที่จิโอวานี่มาน่าผู้ในการกีฬาของนาโปลีเนี่ยจะเป็นคนเดินดีลนี้เองทั้งหมดด้วย และทางนาโปลีนะครับก็คาดหวังว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะยอมรับกับข้อเสนอประมาณ 50 ล้านปอนด์หรือว่าตกราวๆ 60 ล้านยูโรสำหรับค่าตัวของอเลฮันโดร กานาโชด้วย นอกจากนี้ทางปีเตอร์ฮอลก็ยังได้เสริมกับดีลของมาติอุส คุนญ่าไว้เล็กน้อยด้วยนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจจะมีการประกาศทางการคว้าตัวมาติอุส คุนญ่าในสัปดาห์หน้าด้วยครับ เราไปต่อกันที่อัปเดตเรื่องกองหน้ากันบ้างนะครับกับในรายของเลียมดีแลบที่ตอนนี้หลายฝ่ายยืนยันว่าเขาเป็นนักเตะตัวเลือกอันดับหนึ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสำหรับตำแหน่งหมายเลข 9 ทั้งนี้ครับล่าสุดทางเบนจาคอบได้ออกมาเปิดเผยว่าเลียมดีแลบต้องการการรับประกันเวลาลงสนามของเขาในซีซั่นหน้ากับทีมใหม่ซึ่งเรื่องนี้ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะก็ได้ตอบรับและก็ยืนยันว่าเขาจะได้เวลาลงสนามตามที่เขาต้องการหลังตัวดีแลบครับยังแอบหวังว่าตัวเองเนี่ยอาจจะได้มีชื่อติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ไปเล่นฟุตบอลโลก 2026 ในปีหน้าด้วยอย่างไรก็ตามครับตัวของดีแลบนะก็จะทำการตัดสินใจให้เร็วที่สุดและก็อาจจะเกิดขึ้นก่อนที่การแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปรุ่น U21 จะเริ่มต้นขึ้นด้วยทว่านอกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราแล้วครับก็ยังมีอีกหลายทีมที่ได้เจรจากับเขาไปแล้วเช่นกันดังนั้นแฟนผีใครเชียร์ดีแลบก็ต้องลุ้นกันหน่อยละครับ เรามาต่อกันที่ข้อความจากรูเบน อามูริมหลังเกมลีกนัดสุดท้ายเมื่อคืนที่ผ่านมากับแอสตันวิลล่านะครับซึ่งเจ้าตัวเนี่ยได้พูดผ่านไมค์ในสนามโอลด์ทราฟฟอร์ดต่อหน้ากองเชียร์เหล่าทัพปีศาจแดงที่ก็ยังคงเข้ามาเป็นสักขีพยานกันอย่างแน่นเต็มความจุเหมือนเดิมโดยเขาได้กล่าวขอบคุณแฟนบอลทุกคนที่ซัพพอร์ตทีมอย่างดีทุกช่วงเวลาพร้อมกับมั่นใจว่าในปีหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็จะกลับมาเป็นทีมที่ดีกว่าเดิมได้อย่างแน่นอน โดยรูเบน อาโมริมนะครับได้กล่าวหลังจบเกมเอาไว้ว่า ก่อนอื่นผมอยากจะขอโทษสำหรับซีซั่นนี้ผมรู้สึกผิดหวังกับทีมมากผมอยากขอบคุณพวกคุณทุกคนพวกเรารู้สึกซาบซึ้งใจเป็นอย่างยิ่งที่คุณเนี่ยยังคงให้การสนับสนุนพวกเรามาอย่างดีตลอดทั้งซีซั่นผมรู้ว่ามันเป็นเรื่องที่ยากลำบากมากแต่ตอนนี้เรามีทางเลือกว่าเราจะจมอยู่กับอดีตเพราะว่าซีซั่นนี้ได้กลายเป็นอดีตไปแล้วหรือว่าเราจะร่วมใจและก็ก้าวไปข้างหน้า6 เดือนที่แล้วผมเคยบอกว่าพายุกำลังจะมาและวันนี้หลังจากซีซั่นที่เลวร้ายผมอยากจะบอกคุณว่าช่วงเวลาที่ดีกำลังจะมาถึงหากมีสโมสรใดในโลกที่พิสูจน์ให้เห็นมาแล้วว่าพวกเขาสามารถผ่านพ้นทุกสถานการณ์ทุกความล้มเหลวได้ก็คือสโมสรของเราแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฟุตบอลคลับและตอนนี้ผมอยากจะขอโทษนักเตะของผมบางครั้งผมอาจจะไม่ยุติธรรมกับพวกเขาแต่ผมก็จะพยายามซื่อสัตย์กับพวกเขาเสมอขอบคุณมากแล้วก็เจอกันในซีซั่นหน้า หลังจากนั้นครับรูเบน อาโมริมก็ได้ให้สัมภาษณ์ต่อกับทาง MUTV สื่อของสโมสรถึงการอัปเกรดทีมในตลาดซัมเมอร์นี้ครับว่ามันจะไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะว่าสโมสรมีขีดจำกัดและก็มีข้อจำกัดจากกฎการเงินที่เข้ามามีบทบาทในตอนนี้นั่นเองโดยต่อเรื่องนี้ครับรูเบน อาโมริมได้ให้สัมภาษณ์ว่า เรามีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างในฐานะสโมสรช่วง 6 เดือนที่ผ่านมาและก็เปลี่ยนแปลงหลายสิ่งหลายอย่างที่สโมสรปกติทั่วไปอาจต้องใช้เวลา 3 ปีในการทำซึ่งแน่นอนว่าจะมีนักเตะจำนวนมากออกจากทีมเวลาผ่านไปวันแล้ววันเล่ากับคนที่เข้ามารับผิดชอบในคาริงตันเราเปลี่ยนแปลงในหลายๆเรื่องมาตรฐานถูกตั้งไว้สูงมากขึ้นมันยังเป็นเรื่องยากที่จะพูดถึงเรื่องการเปลี่ยนแปลงทีมเรามีกฎการเงินและเราก็มีข้อจำกัดอยู่โดยเฉพาะในปีนี้เราต้องอดทนแต่แน่นอนว่าเราจะมีการเปลี่ยนแปลงวันนี้คุณได้เห็นนักเตะ 3 คนออกจากทีมทั้งคริสเตียน เอริกเซน วิกตอร์ ลินเดเลิฟ และก็จอห์นนี่ อีแวนส์และพวกเขาเป็น 3 นักเตะที่มีบุคลิกที่แตกต่างออกไป นักเตะจำเป็นต้องมีลักษณะในแบบเฉพาะเพื่อเล่นในรูปแบบที่แตกต่างออกไปดังนั้นเราจึงทำแบบนั้นแต่เราเองก็ต้องอดทนเพราะว่าเราเองก็มีข้อจำกัดจากกฎแฟร์เพลย์และก็กฎทางการเงิน จากนั้นครับรูเบน อาโมริมได้กล่าวต่อว่าทีมในปีหน้าจะต้องดีขึ้นอย่างแน่นอนเมื่อได้รับการแก้ไขแบบเต็มที่และในช่วงหลังทีมก็มีพัฒนาการขึ้นมากด้วยโดยที่เขาครับได้กล่าวต่อว่า ผมคิดว่าเราพัฒนาขึ้นอีกครั้งในฐานะทีมบางครั้งผลงานอาจจะยังไม่ได้แสดงออกมาให้เห็นแต่เรากำลังอยู่ในช่วงปรับปรุงในรอบชิงชนะเลิศมันไม่ใช่เกมที่ยอดเยี่ยมแต่ถ้าคุณถามใครก็ตามว่าใครเป็นทีมที่ดีกว่าก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนวันนี้เราเล่นได้ดีกับทีมที่ต้องการเพียงแค่คะแนนเดียวจะสามารถไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกได้จากนี้เราจะมีการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างในแคริงตันซึ่งคุณอาจจะยังมองไม่เห็นหรอกเรื่องนั้นแต่เราจะดีขึ้นในอนาคตอย่างแน่นอน เรามาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของบรูโน่ ฟ r นันเดสกัปตันทีมที่ได้พูดถึงอนาคตของตัวเขาเองกับสโมสรครับหลังตอนนี้กำลังตกเป็นข่าวลือกับการย้ายไปร่วมทีมอัลฮิลาลในซาอุดิอาระเบียอย่างหนักอย่างไรก็ตามครับบรูโน่ก็เผยว่าตอนนี้เขาเนี่ยเหมือนได้ใช้ชีวิตในความฝันแล้วและก็ยังมีความสุขดีกับการค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดพร้อมกันนี้เจ้าตัวก็ยังยืนยันครับว่ามีความสุขกับผลงานของทีมที่จบเกมสุดท้ายด้วยการเปิดบ้านเอาชนะแอสตันวิลล่า 2-0 ปิดท้ายกับแฟนๆมีความสุขได้สำเร็จในต่อเรื่องนี้ครับบรูโน่ ฟ r นันเดสได้ให้สัมภาษณ์ผ่านทาง MUTV สื่อของสโมสรว่า มันเป็นแค่แนวทางของผมผมแค่อยากจะช่วยทีมให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ผมรู้สึกเหมือนกำลังได้ใช้ชีวิตในฝันผมถือว่าตัวเองโชคดีมากที่ได้ใช้ชีวิตในฝันนี้กับหนึ่งในสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกและในลีกที่ดีสุดของโลกลีกนี้ผมจะขออะไรไปมากกว่านี้ได้อีกแล้วล่ะสิ่งเดียวที่ผมต้องทำก็คือทุ่มเททุกอย่างที่มีเพื่อเพื่อนร่วมทีมเพื่อตัวเองเพื่อแฟนบอลและก็เพื่อทุกคนที่อยู่กับผมตลอดทั้งช่วงเวลาขึ้นและก็ลงของชีวิตการค้าแข้งมากกว่าผลการแข่งขันคือฟอร์มการเล่นของทีมในวันนี้คุณจะเห็นได้เลยว่าทุกคนเล่นด้วยบุคลิกที่ชัดเจนแสดงเห็นถึงคุณภาพที่เรามีและก็สิ่งที่เราพยายามฝึกกันมาตลอดทั้งซีซั่นเกมนี้มันอาจจะง่ายหน่อยเพราะไม่มีอะไรให้ลุ้นแล้วแต่มันก็ทำให้เราได้แสดงภาพลักษณ์ใหม่ๆให้เห็นแตกต่างจากช่วงก่อนที่ผ่านมาและก็ถือว่าแฟนๆน่ะก็มีความสุขกับเราไปด้วยในช่วงจบซีซั่น และทั้งหมดนี้ครับก็เป็นข่าวสารที่น่าสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรอบค่ำประจำวันที่ 26 พฤษภาคม หากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ